3เคล็ดลับ ทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับว่าความสัมพันธ์ของคุณ2คนให้มันดีขึ้นนะครับข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือ การอัปเดตชีวิตนะครับ หลายคู่หลายเวลาหลายคนนะครับก็คือเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ก็คือต่างคนต่างอยู่ ไม่อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงครับให้รู้สึกว่าคุณ เหมือนกับเชื่อมสัมพันธ์ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับจะทำยังไงนะครับก็คือการอัปเดตชีวิตกันบ้างนะครับอย่างเช่นว่าคุณจะไปอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าคุณพาเหมือนกับนัดกันนะฮะ นัดกันไปทานข้าวกันบ้างนะครับนัดกันไปออกเดทกันบ้างนะครับไม่จำเป็นจะต้องที่แบบว่าเลื่อนหรูเพียงแต่ว่าไปแค่2คนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คุยกันเกี่ยวกับว่าเรื่องชีวิตรักชีวิตคู่ที่ผ่านมาของเรา2คนว่าเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้างยังรักกันดีอยู่ไหมมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเหมือนกับปรึกษากันแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของเราเราจะปรับปรุงหรือแก้ไขยังไงเราจะทำยังไงให้ความรักเรามันสมบูรณ์ให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็บอกว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหากันยังไงนั่นแหละครับก็คือการอัปเดตชีวิตนะครับเราจะได้รู้ปัญหาของแต่ละคนว่าเป็นยังไงแล้วก็ปรับปรุงกันนะครับข้อ2ครับข้อ2ก็คือ มองแต่สิ่งดีๆนะครับบางคนหลายคู่โอ้โหไปมองในสิ่งที่ไม่ดีนะครับพออยู่ด้วยกันแล้วมองในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ พอมองสิ่งไม่ดีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเกิดปัญหาไงครับ ปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นไงครับเพราะว่าไม่เคยมองสิ่งที่ดีเลยนะครับลองหันมามองสิ่งดีๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นว่าเขาทำกับข้าวนะฮะให้คุณทานอย่างเงี้ยเขาซื้อของมาฝากให้คุณอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณจะมองแต่ว่าเขากลับบ้านดึกกลับบ้านค่ำนะฮะมัวแต่ไปอยู่กับเพื่อนมัวแต่ไปออกกำลังกายจนไม่รู้ว่าเวลาอะไรประมาณนี้ครับลองมองในสิ่งที่เขาดีบ้างนะครับอย่าไปมองในสิ่งที่เขาไม่ดีนะครับนี่แหละครับ การมองที่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าปัญหามันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ลองนะครับลองทำดูนะครับเพราะว่าปัญหานะครับมันมีปัญหาทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงนะฮะ ข้อ3ครับข้อ3ก็คือ ยอมรับนะฮะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะครับ คนเราทุกคนนะฮะจะให้เปลี่ยนแปลงเลยโดยที่แบบว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยโดย 2-3 วันมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะครับเขาเป็นแบบไหนนะฮะ เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเป็นนะครับเพียงแต่ว่ามันถ้าคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปหรือว่ารู้สึกว่ามันเกินคำว่าพอดีอย่างเงี้ยก็ค่อยๆพูดกันค่อยๆพูดจากันนะครับอย่าไปหักล้างอย่าไปพูดจาถากถางอย่าไปพูดจาด่าเขาว่าเอ้ยคุณนิสัยไม่ดีอย่างนี้คุณทำอย่างนี้มันไม่ได้นะทำไมคุณไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับคุณต้องค่อยๆบอกเขา ค่อยๆใช้ จิตวิทยาบอกเขานะครับนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับความรักนะครับคนสองคนนะครับมันต้องให้คือการให้นะครับไม่ใช่ว่าจะรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับคือการให้ความรักทั้งสองคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็สามารถแบ่งปันกันได้ครับ